เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่อง AHLEXTH นะ FIFA ONLINE4 เช่นเคยครับผมทุกคนคลิปที่แล้ว ยี่สิบสาม ที วาย ไปนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น 22 ที วาย นะครับผม Nominee เหมือนเดิมครับ สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นผมก็เลือกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเลือกตามตำแหน่งกองหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่า เอฟ พี น่าจะไม่พอนะครับผมดูซานทาดิชครับผมตัวนี้ สองพันเก้าร้อย เอ็ม มีงบทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม นะครับผมซื้อกองหน้าไปก่อนเลยนะทุกคนมาร์ติเนสครับผมกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์นะที่เพิ่งได้แชมป์บอลโลกไปหมาดๆเลยนะครับตัวนี้บวกสามครับผมจัดไป หนึ่งพันหกร้อย ล้านครับปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นรูเบนเดียสนะครับผมจัดเป็นบวกห้าเลยแล้วกันนะถูกมากครับ พัน เอ็ม เองนะครับรูเบนเดียส ยี่สิบสอง ที วาย ครับผมจัดปุยแล้วก็ปีกขวาครับผมเป็นดูซานทาดิช สามพัน เอ็ม นะบวกห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับกลางตัวรุกครับผมเป็นฟิลโฟเดนนะอืมราคาเอาตัวนี้แล้วกันนะบวกสองแล้วกันนะฟิลโฟเดนครับเดี๋ยวลืมลืมไม่ดูพลังฟงพลังแฝงมียิงปั่นโค้งนะตัวนี้แล้วก็รูเบนเดียสก็จะไม่ได้มีอะไรเวอร์วังเนาะสำหรับพลังแฝงอ่าดูซานทาดิชโอ้พลังแฝงเยอะมากนะครับมียิงปั่นโค้งนะมาร์ติเนสก็มี power header นะแต่ตัวเล็กอยู่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เองนะมี power header ด้วยนะแข็งแกร่งด้วยมั้งเนี่ยแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสี่นะกลางตัวรับสองตัวนะผมก็จะใช้เป็นลูคัสปาเกต้านะครับผมเป็นบวกสองแล้วกันนะทุกคน พัน เอ็ม ครับจัดปุยแล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับตัวนี้น่าใช้ต้องใช้เป็นบวกสามว่ะตังจะพอไหมเนี่ยพอแหละนะน่าจะพอบวกสามแพงไปครับจัดเป็นบวกสองล้านกันนะไปจูดเบลลิงแฮมครับตัวไหนซื้อแล้วเอาออกไปก่อนก็เซนเตอร์สองตัวเป็นอาราบาอาราบาไม่มีขายซื้อกุนเด้มาก่อนแล้วกันนะ เป็นกุนเด้ใช้เป็นบวกสองนะครับเอ้ยดูซานทาดิชยังไม่ซื้อนี่หว่ากูกดออกไปทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาเข้าทีมก่อนทุกคนดูซานทาดิช ยี่สิบสอง ที วาย อยู่ไหนวะเป็นบวกห้าเหรอ สามพัน เอ็ม ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะเหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มันจะพอซื้อตัวอื่นไหมเนี่ยไม่น่าพอนะเพราะว่ามันเหลืออีกเนี่ยเหลืออีกสี่คนเลยนะเนี่ยรวมๆเหลือห้าคนนะใช้เป็นบวกสามพอแล้วกันนะครับผมเป็นดูซานทาดิชนะครับงบไม่เยอะนะครับงบอ่าฟูลทีมงบน้อยนะครับผมตามชื่อรายการเลยเนาะ เอฟ พี ยังเหลืออยู่นะเซนเตอร์เป็นอาราบ้าแล้วกันนะครับผมจอร์ดี้อัลบาแบ็กซ้ายครับไม่รู้ได้หรือเปล่านะลองซื้อมาใส่ก่อนนะครับได้ทิปเปียด้วยนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนตังเราไม่พอสักตัวเลยนะตอนนี้ทิปเปียก็จะได้แค่บวกหนึ่งนะครับแต่เราไปตีได้นะทิปเปียแต่อยากลองใช้เป็นเอเดสันดูอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม ครับบวกหนึ่งไม่มีขายแล้วเราจัดบวกสองเลยนะครับเหลือหกร้อย เอ็ม ได้ทิปเปียด้วยนะแต่น่าจะลงไม่ได้นะทุกคน เอฟ พี น่าจะไม่พอครับ เอฟ พี ประมาณเท่าไหร่วะบวกอีกสี่เฮ้ย เอฟ พี ยี่สิบเอ็ดพอดีนี่หว่าไอ้เหี้ยเลือก เอฟ พี มามาเป๊ะเลยนี่หว่า ได้ทิปเปียด้วยนะต้องเอาไปตีเอาครับแต่น้อยไปครับหนึ่งร้อยสองโอเคเฮ้ย เอฟ พี หนึ่งร้อยสามอ่าสองร้อยสามสิบห้าเป๊ะเลยนะครับ เอฟ พี สองร้อยสามสิบห้า เป๊ะเลยครับทุกคน แล้วก็ใช้งบไปประมาณ หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะ อาจจะเกินนะ เออ ทีแรกมีเท่าไหร่วะ หมื่นเอ็ด ใช่ไหม หมื่นเอ็ด หมื่นสอง จำไม่ได้แล้ว แย่ความจำสั้น <laughs> เดี๋ยวไปตีทิปเปียหน่อยแล้วกันนะ มาดูกันว่าเรทตีบวกตอนตีสี่จะดีหรือเปล่านะ บวกสองไม่เต็ม โอเค ติดอยู่ นึกว่าจะแหก เรทตีบวกเครียดมากนะครับช่วงนี้ โอเค เอาบวกสองพอ ไม่มีอะไรแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่กราบซ้ายกับกราบขวาครับผม ปีกซ้ายปีกขวานะครับผม เป็นลูเบนเดียส แล้วก็ดูซานทาดิชนะครับ แล้วตรง stat โอ้โห ดิอาร์ความเร็วเร็วมาก ทาดิชช้าจังวะปีนี้ ดูซานทาดิชช้ามากนะครับ แล้วก็พลังแฝงดูซานทาดิชเนี่ย โอ้โห มีทั้งเปิดบอลนะ โยนบอล อ่า ยิงปั่นโค้งนะครับ พลังแฝงดีมากนะสำหรับดูซานทาดิช แต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงจะดีหรือเปล่านะ แล้วก็หน้าตัวเป้าครับผม มาร์ติเนสครับ ประมาณนี้นะครับ พลังวงพลังแฝง power header นะ ที่มี ก็กองกลางตัวรุกครับผมเป็นฟิลโฟเดนนะครับ จะเล่นปีกซ้ายก็ได้นะทุกคน สำหรับฟิลโฟเดนปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะ ปั่นโค้งได้ดีครับ ชอบลูกทักษะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆครับ กลางตัวรับสองตัวครับผมเป็นลูคัสปาเกต้านะครับผม แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ แต่ก็ประมาณนี้เลย สอง สองตัวนะครับ เอ้ย ปาเกต้าถนัดซ้ายเหรอ นึกว่าถนัดขวานะ skill ก็คล้ายๆกันนะทุกคน เออ ส่วนเบลลิงแฮมนี่จะได้ อ่า เข้าปะทะนะครับ ได้เกมรับนะครับสำหรับเบลลิงแฮมนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับผมเป็นจอร์ดี้อัลบ้ากับทิปเปียนะครับ เลือก เอฟ พี มาพอดีเดะเลยนะ สองร้อยสามสิบห้า เป๊ะเลยนะครับทุกคน พลังแฝงก็ตัวนี้มีสามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับ ทิปเปียจะเป็นโยนบอลเนาะ แล้วก็เซนเตอร์สองตัวครับผมเป็นกุนเด้กับดาบิดอาราบานะครับ ประมาณนี้เลย อาราบาก็จะได้ส่วนเกมลุกนิดอ่า ได้เกมลุกเยอะกว่านะครับ แล้วก็ฝั่งของกุนเด้เนี่ยก็จะได้เกมลุกนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ พลังแฝงก็อาราบ้าดีกว่า เห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมมียิงปั่นโค้งด้วยนะ อาราบ้าปีนี้ <laughs> อ่า ผู้รักษาประตูครับผม เอเดสันครับ ตามนี้เลยนะ พลังแฝงมีส่งไกลแม่นยำด้วยนะ โอเค ตามนี้ครับผมทุกคน บวกสองถึงบวกห้านะครับ ฟูลทีม ยี่สิบสอง ที วาย Nominee นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมทุกคนว่าเราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปเจอกันในเกมครับผมทุกคนไป อื้อหือ เปิดเกมมาก็แหลกแบบเกือบโดนแล้วครับผมทุกคน อะไรครับเนี่ย
นะครับ งงครับจังหวะนี้
ไม่แหลกอะ งงนะ งงนะเนี่ย เฮ้ย ช้ามาก กว่าจะโยนบอลออกจากมือ ไอ้เหี้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โห โดนสกัดดาวรุ่งก่อนนะครับ ลูคัส ปาเกต้า ลองยิงไกลดิ ลองยิงไกลดิ ลูคัส ปาเกต้า อื้อหือ ไม่ตรงด้วย
ส่องจากระยะไกล
ยิงโค้งไม่เท่าไหร่นะ
ก็
ดูซานโอ้โห
เอาเป็นเรื่องนะครับแต่มีลุ้นแล้วนะครับแต่บอลข้ามคานไปอีก
เฉียดคานไปนิดเดียวครับ ฟรีคิก ยิงข้างซ้ายไม่ค่อยถนัดนะ
จอร์ดี้อัลบา
ไม่มีตัวยิงดีกว่านี้แล้วอะ ไอ้
น่าจะได้เลยครับตรงนี้
ฟิลโฟเดน
โอ้นี่และเขาก็ยิงเลยครับ
ปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โห เรียบร้อยครับมาแบบนี้
ประตูก็เรียบร้อยครับ
โอเค เบิกประตูแรกเรียบร้อย สกอร์น่าจะเล่นง่ายขึ้นครับทีนี้ ฝั่งเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ ถ้าเบิกประตูแรกได้นะ ชนดิ ดูซานทาดิช เอ้า กดส่งแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ส่งนะ ไม่ทะลุช่องให้นะ คีย์บอร์ดกดไม่ติดครับ
ผู้ตัดสินเป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับและดูเหมือนจะชัดเจน
เป็นบ่อยมากไม่รู้เป็นไรนะ สงสัยต้องซื้อจอยมาเล่นแล้วแหละนะผม แต่ผมเล่นจอยไม่เป็นนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> ถ้าเล่นเป็นผมซื้อมานานแล้ว
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
ลูคัส ปาเกต้า โอ้โห
แล้วก็เป็น ลูกส่งของเขาเลยครับ
เฉย ยิงแรงไป ขอโทษขออภัยในคำหยาบนะทุกคน ขอโทษขออภัยครับ
ไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
น่าจะซัดเต็มข้อเมื่อกี้
ทาดิช
โอ้ ล้ำหน้าไหมเนี่ย น่าจะล้ำนะ เฮ้ย ไม่ล้ำเหรอ
ผู้สามตัวไม่ต้องขยับนะครับขอแค่ตัว
โอ้โหนึกว่าล้ำครับไม่ล้ำเฉย ปาเกต้าอื้อหือ
เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
มาร์ติเนส ปั่น โอ้โห เรียบร้อยครับ มุมนี้ เอาเรื่องครับ ปั่นคมๆครับ โอเค เสียบมุมเลย ฝีมือไม่ ฝีมือไม่ต้องใช้ครับ ใช้มุมมักเมตาอย่างเดียวครับ เกมนี้ แรงค์ต่ำๆเนี่ยเล่น ฟูลทีม ฟูลทีมลักอะไรเงี้ยก็เล่นง่ายนะครับ
ในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
พวกฟูลนิวคาสเซิลอะไรเงี้ย ที่จริงแรกๆก็เล่นง่ายนะครับ พอไปเจอแรงค์สูงๆครับ โอ้โห ไม่มีตัวเมตาเล่นไม่ได้เลยครับ ไปแล้ว มาร์ติเนส
เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
มาร์ติเนส ยูโฟเดน โอ้โห ดูนะ
สามตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
กดยิงไม่ยิงอีกแล้ว <laughs> คีย์บอร์ดเหี้ยมากครับ กดไม่ติดบ่อยมาก ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะ โอ้โห จะโมโหแล้ว ไฮไลท์กูก็ไม่ได้เนี่ย จะได้ประตูกูก็ไม่ได้เนี่ย จูดเบน จูดเบน ลูก้ามาร์ติเนสเรียบร้อยครับ
ยิงอย่างเฉียบขาดเลยครับได้ประตูครับ พวกเขา
ไม่ใช่ดิ
ประตูแรกมาได้แล้วนะครับ
<laughs> จับบอลลั่นนะ เปิดแรงไปครับ แต่ยังดีครับ มงดี เออ ตัวนี้ลืม ลืมไปมันตัวเล็กแต่มันมงดีนะตัวเนี้ย ทุกคน เดี๋ยวจะลองเปิดเปิดมงดู
โอ้เป็นจอมมงอย่างแท้จริงเลยนะครับเขาเคลื่อนที่ไปมาในเขตโทษครับ
เดี๋ยวจะลองเปิดมงดูครับทุกคน
แล้วก็เทคตัวขึ้นบน
ทิปเปียกูเติมแล้ว ทิปเปีย ทิปเปีย มาร์ติเนส มาร์ติเนส
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เข้าคอช อื้อหือ
แล้วปัดเดียวลูกนี้เข้าไปแล้วครับเป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้ครับโอ้ท็อปฟอร์มจริงๆครับ
ไม่ได้โหม่งแต่ยิงได้ครับโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องนะ ยิงซ้ายยิงขวาได้ได้หมดอยู่นะ
ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับ
ถ้าเป็น อย่างพวกตัวอื่นอ่ะโรนัลโดที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะเข้าซ้ายนี่ยิงไม่ได้เลยนะพวกตอเรสอะไรเงี้ย
และก็ไม่แน่ครับ นี่ เป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
เข้าซ้ายนี่คือแบบโอกาสเข้านี่เป็น แทบจะเป็นศูนย์น่ะนะครับ แต่ตัวนี้เข้าซ้ายครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูเลยครับ
ดูว่า ทักษะสวยครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เอ้า คีย์บอร์ดกดไม่ติด <laughs> เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว
และลูกนี้ยิงเลยครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ
เกือบไม่ได้ยิงอีกแล้วทุกคน
ยอมรับว่าผู้ชนะ
ตราบใดที่ผมยังไม่เปลี่ยนคีย์บอร์ดนะ ทุกคนก็จะได้เห็นแบบว่าผมบ่นเรื่องคีย์บอร์ดกดไม่ติดแบบเนี้ยไปอีกนานครับ
ส่งบอลกลับมาให้กับเพื่อนเลยครับ
เบลลิงแฮม ไป ลุยเดียส
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ลุยเดียส โชว์ฟอร์ม โอ้โห เซฟได้เฉย
ได้ครับ
ลูคัส ปาเกต้าไปดิ ฟิลโฟเดน แตะมาหนึ่ง
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาสามารถผ่านไปได้แล้วครับบอลผ่านมาแล้วครับ
มาร์ติเนส มาร์ติเนสเอาไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ลุยดิอาสนี่หว่า <laughs> นึกว่านึกว่ามาร์ติเนสตัวเล็กเหมือนกันนะครับ
ได้ไม่ได้
โอเค ไปไหนละเพื่อน
และลูกนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
เล่นดีเกินคาดนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ไฮไลท์น่าจะ เยอะเลย ไป
ดูนะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ไป ลูเบนเดียส
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เบนเดียส ปั่นด้วยขวา โอ้โห ไม่เข้าอีกแล้ว ลูกเดียสปั่นเนี่ย เซฟได้ดีจังเลยนะ เบลลิงแฮม สับไกลดิ อื้อหือ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ฟิลโฟเดน มาเอง ปั่นด้วยซ้าย
และเขาก็ยิงเลยครับ
อื้อหือ
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
จูดเบลลิงแฮม โอ้โห
เซฟได้
ยังเซฟได้อีก
สุดยอดจริงๆ
ประตูแม่งช่วยหลายประตู โกแม่งช่วยหลายประตูอยู่เนี่ย เซฟหลายประตูอยู่เนี่ย เอาจริง
ทาดิช
ซานทาดิช เบลลิงแฮม
โอ้โหการเซฟนี้สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
ซัดไกลโอ้โห ลืมดูโก โกมันยืนอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ผมยิงไปฝั่งนู้นเฉย โอเค ซานทาดิช
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ม้วนมาหนึ่ง ปั่นด้วยซ้าย ดูซานทาดิชโอ้โห
และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ไอ้เหี้ย เหนือคำบรรยายครับ ยิงยังไงก็เข้าครับ โอ้โห
กอนซาโล อิกัวอิน เดยอง
เอาละครับเป็นโอกาสที่เขาจะเปิดบอลไปแล้วครับ
โอเค กุนเด้ ไป
และผู้ตัดสินว่าจะผ่านไปได้นะครับ
มาร์ติเนส มาร์ติเนสวิ่งอีกแล้วครับ มาร์ติเนส
วันนี้เป็นโอกาสแบบจะๆไม่น่าเชื่อจริงๆครับ
มาร์ติเนส ปั่นด้วยขวาคมๆโอ้โห
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ยิงไปกี่ประตูแล้ววะเนี่ยมาร์ติเนส หลุดเดี่ยวมันเน้นเน้นเน้นเลยครับ
โอ้เกมนี้ยิงอยู่ฝ่ายเดียวสนุกอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีประตูให้เห็นเพิ่มอีกกี่ลูกครับ
น่าจะสี่ประตูแล้วมั้ง ห้าประตูคนเดียวเลยครับ มาร์ติเนสครับห้าประตูเลยนะ ยิงอย่างเยอะครับ
และผู้รักษาประตู
โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ฟูลทีม 22TOTY Nominee นะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ถลุงประตูไป เจ็ดศูนย์ เลยนะ เออ ถลุงคู่แข่งไป เจ็ด ประตูเลยนะทุกคน อ่ะ เอ็ม วี พี คลิปนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากมาร์ติเนสแชมป์โลกของเรานั่นเองครับ ยิงไปคนเดียว ห้า ประตู เล่นดีมาก เหนือคำบรรยายมากตัวนี้ทุกคนบอกเลย อ่ะ ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เช่นเคยครับผมต้องลาทุกๆคนทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว